ชิลชิล อากาศดีนะชิลเล่นน้ำเหรอเราอ่ะฮะ ระวังเปียกนะลูกนะอ้าวโดนขาเลย <laughs> เปียกขาแล้ว
ขาแล้ว
ใช่เปียกขา เอาน้ำไปไหนอ่ะ เอาไปไหนอะลูก โอ้เอามาเทตรงนี้อ่ะ อือหืออือหือ ค่อยๆเดินใหญ่เลย ทำไมต้องเทตรงนี้อะครับ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ย
หาไปอีก
อือหือ
หนัก
จ๋า
ไปข้างในเสร็จดู
อืม จะเทใส่รูใช่ไหมเดินลงไปสิเดินลงไปได้ มันไม่ลื่นมันไม่ลื่น ไม่ลื่นลูก เทน้ำใส่รู
จะจะ ขึ้น ไปเยอะก็อากาศ
ชอบท่ามันจริงๆ อ๋อเทใส่รู เฮ้ยเฮ้ยระวังตกลงไปนะ โอ้โหโอ้โห ไปเทใส่อะไร
อืม
เทใส่อะไรอีก ว่าต้องมีตกน้ำอ่ะ อืม
เออ
เออ
เออ เออ เออเออ อืมอืม อืม อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
และ
แยะต้นไม้ ป่าทิ้งไป อืม ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ล้มเอ้ยจักรยานล้มนะ ไทก้าจะเป็นคนขับเหรอแล้วให้ป๊าป๊าทำไง
นั่งตรงนี้
<laughs> ให้ป๊าม้าให้ป๊าป๊านั่งในไอ้เล็กๆเนี่ยเหรอ
อืม
ฮะ
ให้ป๊านั่งเด็ก
มันจะได้เหรอป๊าลงไปนั่งได้เหรอ
ได้ให้ป๊าลองนั่งดู
ให้ป๊าลองนั่งดูเหรอ
ปีนปีนปีน
ทำมาเดี๋ยวป๊าลองลงไปนั่งดู โอ้โหนั่งไม่ได้มันเล็กมากลูก ป๊านั่งไม่ได้เลย
ให้เป็นคน
ฮะ ป๊านั่งไม่ได้ มันเล็กมาก มันเล็กมากเลย
ให้ป๊าเป็นคนถ่ายรูป
โอ้
เราสามารถ ไปรอ เราสามารถ เอากุญแจ ไป สามารถเอากุญแจไปเยอะ
โอ้โหมีพูดคำว่าสามารถด้วยเหรอ
สามารถเอา
สามารถเอากุญแจไปเหรอ มอเตอร์ไซค์ไทก้านี่มันลายอะไรอ่ะ มันรูปอะไรอ่ะ เวนอมเหรอแล้วมีรูปอะไรอีก ไหนดูซิมีซุปเปอร์ฮีโร่อยู่ตรงไหนพาไปดูหน่อยสิ พวกเดอะฮักอะไรอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ไหนอยู่เปล่า เฮ้ย โอ้รู้จักทุกตัวเลย วันนั้นไทก้าช่วยป๊าป๊าแกะสติกเกอร์ที่แลมโบตรงไหน
ตรงนู้น
ไหนพาไปดูหน่อยดิ
ตรงนี้
โอ้เหรอ ตรงไหนอีก
ตรงนี้
อ๋อใช่
ไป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  ไป จุดจุดจุด
อุ้ยจูออกก็เปล่าจูออกอ่ะ เฮ้
ดูออก ดูออกเข้า
จูออกมา
มอเตอร์ไซค์ จุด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 
จะไปขับมอไซค์ไหมป๊าป๊าพาไปไหม เสียบกุญแจอ่ะ ไทก้าจำได้แบบว่าไทก้าพยายามเสียบกุญแจแบบนี้ตั้งแต่เด็กอ่ะ จำได้ไหม
ตัวอะไร
ไหน
ขี่มอเตอร์ไซค์เดิน
ยืนขี่เลยเหรอ ไทก้าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนครับ
ที่การ
จะไปคิตตันเหรอไปซื้ออะไร
ขนม
ไปซื้อขนมเหรอเอาขนมอะไรดี เอาขนมอะไรดีไปซื้อขนมอะไรดี
เอฟโมเอ